วันนี้นะก็จะมาต่อจากเมื่อวานนะจะมาคราฟโต๊ะเทคกันก็ฝากติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องชอบเล่นเกมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมาคราฟโต๊ะเทคที่เสาเขียวกันนะต่อจากเมื่อวาน มาดูกันว่าใช้อะไรบ้างก็ตามนี้เลยผมจะขึ้นให้ โคตรเยอะ บอกเลยใช้ทรัพยากรแม่งเยอะจัด คือผมเอานกมา3ตัวนะ คือจะใช้เหล็กเยอะหน่อย ก็เลยต้องเอาอาเจนมา อาเจนก็จะ ลดน้ำหนักเหล็กได้ดีนะตัวน้อง คือดี คือจะต้นเกมกลางเกมหรือท้ายเกมก็ ต้องใช้อาเจน ในการขนเหล็กขนของนะคือดี เยี่ยมเลย อันนี้ผมก็ ทยอยเอา ของลงนะ ก็ใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่ก็คุ้ม ที่จะหามา เฮ้ยไข่ไม่เกี่ยวนะไข่ไม่เกี่ยว ผมเผลอลั่นกดไปนะ ไม่เกี่ยวนะไข่อะ <laughs> เป็นไข่ทีเล็กไง มันไข่ไว้ตรงเสานี่แหละผมก็เลยเก็บนะ โอเค ผมก็เตรียมมา พอดีนะ ได้ละเห็นไหม เตรียมทรัพยากรมาพอดี โอเค ก็ตามนี้เลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะว่าต้องใช้อะไรบ้าง ไข่มุกดำก็หายากหน่อยนะ เราก็ได้มันแล้วครับโต๊ะเทคนะ ก็ เก็บของก่อนค่อนข้างที่จะหนัก โอเคนี่คือโต๊ะเทค ต้องตั้งบน partition นะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เรียกนกเรากลับไปให้หมด เหล็กผมก็จะไว้นี่แหละเดี๋ยวขนย้ายไปตีบอสมังกรต่อ โอเค เราก็ไปได้ ก็เดี๋ยวขอตัดคลิปนะไป มาตอนนี้ก็มาถึงบ้านละ เป็นไงวิวบ้านผมค่อนข้างที่จะดีไหม จอดเลย คือบอสแมงมุมก็ น่าจะปลด แค่ หมวกนะหมวกเทคแล้วก็อะไรล่ะ รองเท้าเทค แล้วก็พวกสิ่งก่อสร้างเทคต่างๆอ่ะประมาณนั้น มันยังไม่ปลดพวกอะไรล่ะชุดพวกชุดเกราะอ่ะแล้วก็กางเกง มันยังไม่ปลดนะ เดี๋ยวค่อยไป ตีบอสต่อ เพื่อจะปลดชุดเกราะแล้วก็กางเกง โอเค หน้าตามก็ประมาณนี้ เลย ใหญ่โตเอาเรื่อง นี่ มันก็เหมือนโต๊ะสมิธเลยอะ คือลบโต๊ะสมิธทิ้งไม่ได้เลยโอ้ได้อ่านในนี้ด้วยนะมอซาซอนะ แต่สิ่งที่เราต้องการคือหน้ากาก กับรองเท้าเทคนะ นี่ ทรัพยากรก็ประมาณนี้ ดูดิดูของเทคที่ยังไม่ได้ปลดดีอีกเยอะ บอกเลยไปตามตีบอสมาให้หมดนะเพื่อน ของอะไรเยอะแยะมากมายทรัพยากรก็เยอะเหมือนกัน อ่านมอซาซอนะ โอเคเดี๋ยวเราจะคราฟหน้ากากกับรองเท้าก่อน ก็ติดเครื่องนี้นะก็ต้องใช้เป็นแผ่นเทคนะ ในการติดเครื่องนี้นะ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอใส่ทรัพยากรก่อน เตรียมพร้อมที่จะคราฟนะ ก็เตรียมของไว้เยอะๆ พวกเพชรพวก แผ่น อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเหล็ก เราก็เตรียมไว้เหล็กผมมีเป็นถังนะบอกเลย ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ขาดแต่แผ่นเทคนะ แผ่นนี้เลย คือแผ่นนี้เราจะได้จากการตีบอสนะ ในการคราฟของเทคต่างๆคือเราต้องมีแผ่นนี้นะ คือในการติดเครื่องเทคโต๊ะเทคนี่ก็ต้องใช้เป็นแผ่นเทคแบบนี้นะ ผมไม่รู้เรียกว่าแผ่นอะไรนะ ขอเรียกเป็นแผ่นเทคแล้วกัน โอเคเราก็ใส่ไป นี่ แล้วเราก็ติดเครื่องได้เลยเห็นป่ะเพื่อนแทนน้ำมันนะใช้แทนน้ำมันนะ เป็นไง รู้สึก เท่ ประมาณนี้ ก็ขาไปหน้ากากแล้วก็รองเท้า ก็ดีนะใส่ไว้มันก็ ช่วยซับแรงกระแทกนะเพื่อน เดี๋ยว ลองโดดกันเลย เดี๋ยวเราไปลองโดดกันเลยดีกว่านะ ว่ามันซับจริงเปล่านะแรงกระแทกอะ เป็นไง หน้ากาก เดี๋ยวค่อยไป ตีบอสมังกรเพื่อปลด ชุดเกราะแล้วก็กางเกง เป็นไงประมาณนี้ เพื่อน เดี๋ยว ใส่ชุดที่มันรัดๆหน่อยได้เห็นรองเท้าชัดๆ ป่ะเดี๋ยวเราลอง กระโดดลงไปข้างล่างไหม นี่ตอนนี้ผมก็ยังไม่คราฟอะไรนะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ยังไม่จำเป็นนะ ก็ปิดไป ไปเราก็ลองกระโดดลงไปข้างล่าง ดูเอานกลงไปด้วยได้บินขึ้นง่ายๆ โอเค เกือบตุยนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เพื่อนรัก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปตีบอสมังกรกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะ เป็นกำลังใจให้กันและขอบคุณที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่าน เดี๋ยวเราก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อน ติดตามไปด้วยเด้อแล้วเจอกัน